สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับผมกับพ่อกับผมว่าหน่อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ทั้งสองอาหารการกินของเราครับผม มื้อนี้กะนี่ครับตกค่ำมาแรงมาครับ กับข้าวกับน้ำครับเตรียมพร้อมครับบ้านนี้สิเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สิ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องนะครับ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูพร้อมพี่น้อง นะครับ กำลังเดือดพี่น้อง นี่ครับวิธีการเฮ็ดเกา หน่อไม้ส้ม เอามาล้างน้ำล้างน้ำหนึ่งแล้วก็เอามาต้มเลยพี่น้องต้มมันสุกครับผม นะครับ จังสีบออดีท้องเฮา ต้มมันสุกเดี๋ยวมันมันเดือดปุ๊บๆมันสุกแล้วเดี๋ยวผมก็จะตักออกมาครับมาพักไว้ครับ โอเคครับเบิ่งวัตถุดิบแล้วต่อไปเราก็ไปเริ่มเฮ็ดเลยพี่น้องนะครับ เดือดแล้วเนาะเดี๋ยวผมหยิบปิดแก๊สแล้วจะตักออกมา ครับ ครับพี่น้อง วันนี้มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะพี่น้องเนาะนะครับ อย่างแรกก็นี่ครับพริก จีครับ จีมันสุกนะครับ ตำด้วยพี่น้อง ตำมันแตกจังหน่อย นะครับ ต่อไปกับใช้เนื้อปลาทูแกครับผม แกะกลางออกแล้วก็ตามด้วยพี่น้อง อืมเกือบพี่น้อง เอาออกบ่หมด กลางมันท้องมันนะครับ ตำปลาทูแตกละเอียดนะครับผมใส่ปลาทีหลัง ใส่ผงชูรสเลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ มัน แตกแล้วก็แตกแล้วก็นี่ครับ หน่อไม้นะครับที่เราเอามาพักไว้นะเทน้ำออกเราพักไว้นะครับใส่เลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อยครับผมใส่น้ำปลาแดกเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเฝ้าใส่หลายพี่น้องมันสิเข้ม ครับต้อง รอเบิ่งหน่อไม้ แต่ละคนมันเข้มมันส้มส่ำใดนะครับต้องชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตำพอมันเข้ากันแล้วก็ มาชิมพี่น้อง อืม โอเคแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ นี่ครับใส่ต้นหอมนะครับผม ต้นหอมซอย อันนี้เป็นใบขิงนะครับพี่น้อง ชาวบ้านผมสิกินซุปใส่ใบขิงนะครับ ใบขิงซอยครับผม หอมนะครับ สูตรไผสูตรมันเนาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง คนเข้ากันครับ ถึงอ่ะ ตักแล้วครับวันนี้เสิร์ฟครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับเมนู ซุปหน่อไม้ส้มครับผมนี่ครับ ครับใครอยาก ถ้าใครอยากเฮ็ดสูตรนี้ก็ลองเอาเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรับรองแซ่บนะครับ นัวนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับผม จะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ